ใครจะพูดนะครับแต่ว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้สู้ไป นะครับเราไม่ได้สู้แต่เราทำงานตามการเมืองที่เวลาแข่งขันก็ต้องแข่ง เวลาแข่งขันก็แข่งแข่งเสร็จก็มารับมาถ้าถ้าชนะ ได้เป็นรัฐบาลก็มาทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่ถามว่ากราบไปนี่คืออะไรก็คือการเคารพกับสถาบันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วยังไงเนี่ยจุดยืนของพรรคเพื่อไทยหรือครอบครัวชินวัตรเนี่ยคือเราเคารพรักสถาบัน ใครจะว่ายังไงผมช่วยไม่ได้ผมผมเป็นของผมอย่างนี้ นะครับและยินดีต้อนรับว่าคนจะวิจารณ์ว่าผมเพราะผมไม่ได้สู้เพื่อที่จะไปทำอะไรไม่ดีกับสถาบันไม่มีผมสู้เพื่อเอาชนะทางการเมืองเท่านั้นเอง นะครับสำหรับสถาบันนี้ผมถือว่าผมจงรักภักดี ครอบครัวผมเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ ไหนแต่ไรละก็ ผมรู้ไหมผมกับคุณหญิงเนี่ยสมรสพระราชทานนะฮะ ผมผมผม ผมอาจจะไม่ได้มีพิธีเหมือนสมัยนี้แต่พิธีผมก็คือสมรสพระราชทาน
อืม ครับ
ดังนั้นความสำนึกความอะไรพวกนี้มันมันมีอยู่ นะครับมันมีอยู่มัน จะให้ผมไม่ไม่มีมันเป็นไม่ได้เลย นะครับ
ครับ อ่ะ
แน่นอนสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ร่วมรัฐบาลกับ พรรคก้าวไกล สิ่งไหนที่เป็นปัญหาที่ที่พรรค ก้าวไกลจะทำซึ่งคิดว่าไม่ทำนะ ทำในสิ่งที่มัน กระทบกระเทือนสถาบันกษัตริย์เนี่ย เราก็คงไม่เห็นด้วยอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา แต่เราไม่ใช่เป็น ขวาจัดตกขอบไม่ใช่แต่เราถือว่า เราเป็นคนไทยเราเคารพในสถาบันมหากษัตริย์แค่นั้นเองครับชัดเจนนะ ไม่มีบิดพลิ้วไม่มีอะไรนี่คือผมนะ
อ่ะคำถามสุดท้ายครับคุณภาวนันท์ครับ
ได้ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะว่าแล้วรู้สึกเบื่อไหมเวลาชอบมีคนมาพูดว่าสู้ไปกราบไปสู้ไม่จริงอะค่ะ เลยอยากจะให้พี่โทนี่ช่วย clarify หน่อยว่า ตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยเนี่ยเราทำอะไรบ้างเพื่อประชาชนนะคะ เผื่อว่ามันจะช่วยลบไอ้ statement ตรงนี้ออกค่ะ
เราจริงๆแล้วเนี่ยพรรคไทยรักไทยทำมาเยอะมาก เยอะจนเป็นเรคคอร์ด ของประเทศจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเรื่องของการคำเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรคเรื่องกองทุนหมู่บ้านเรื่องโอท็อป เรื่องของไอ้ อะไรอะ การใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ การให้ทุนโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ ทำพอมาถึง พลังประชาชนก็โดนโน่นโดนนี่ เราก็ทำบางอย่างที่เราสัญญาประชาชนไว้ทำอะไรทำได้ก็ทำแต่มันอยู่สั้นมาก แล้วก็เสร็จแล้วก็มาถึง เพื่อไทยเนี่ยตอนคุณปูมาก็ เราก็ทำเรื่องของการปรับค่าแรงให้คนจนแล้วก็ทำเรื่องราคาสินค้าเกษตรให้ชาวบ้านอยู่ได้ แล้วก็มาทำเรื่องลดภาษี นะภาษีนิติบุคคล นะครับแล้วก็ ค่าสินค้าเกษตร อ่า มันมันเราก็ทำเยอะฮะทำเยอะทำเยอะแต่ว่า อย่างว่าเนี่ยไอ้การเป็นการทำงานด้านการเมืองเนี่ย มันเป็นเอ่อ เป็นเป็นเป็น endless and thankless ทำไม่รู้จักจบแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีการคำว่าขอบคุณแล้วก็ไม่ได้ไม่ expect แล้วมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้ว
อืม
เป็น
อืม
endless and thankless เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าลองไปเปรียบเทียบว่าใครทำอะไรให้ประชาชนบ้างเนี่ย มา กินท้ากินตัว
อืม อ่ะ อ่ะคุณภาวรันมีอะไรเพิ่มไหมครับคำถามต่อไป อ้าว คุณภาวรันครับอยู่ไหมครับ
อ๋อเปล่าค่ะ เปิดเปิดไมค์ไม่ถูกค่ะ ตื่นเต้น
อ่าครับอ่าต่อครับต่อ
อ่ะ ข้อข้อข้อที่สองค่ะ ก็เอ่อจริงๆจากข้อเมื่อกี้แหละ เพราะว่าเอ่อเดี๋ยวเชื่อว่าต่อไปเนี่ยเราต้องมี rebranding ตัวพรรคเนี่ยค่ะ ไอการ rebranding ครั้งใหม่ของเราอ่ะ
ใช่ครับ
มันจะสามารถลบคำว่าสู้ไปกราบไปได้ไหมคะ จริงๆอยากให้คำนี้มันหมดไปเหมือนกันค่ะ
โอ้ยมันแล้วแต่ใครจะพูดนะครับแต่ว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้สู้ไป นะครับเราไม่ได้สู้แต่เราทำงานตามการเมืองที่เวลาแข่งขันก็ต้องแข่ง เวลาแข่งขันก็แข่งแข่งเสร็จก็มารับมาถ้าถ้าชนะ ได้เป็นรัฐบาลก็มาทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่ถามว่ากราบไปนี่คืออะไร ก็คือการเคารพกับสถาบันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วยังไงเนี่ยจุดยืนของพรรคเพื่อไทยหรือครอบครัวชินวัตรเนี่ยคือเราเคารพรักสถาบัน ใครจะว่ายังไงผมช่วยไม่ได้ผมผมเป็นของผมอย่างนี้ นะครับและยินดีต้อนรับว่าคนจะวิจารณ์ว่าผมเพราะผมไม่ได้สู้เพื่อที่จะไปทำอะไรไม่ดีกับสถาบันไม่มีผมสู้เพื่อเอาชนะทางการเมืองเท่านั้นเอง
อืม
นะครับสำหรับสถาบันนี้ ผมถือว่าผมจงรักภักดี ครอบครัวผมเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ ไหนแต่ไรละก็ ผมรู้ไหมผมกับคุณหญิงเนี่ยสมรสพระราชทานนะ ผมผมผม ผมอาจจะไม่ได้มีพิธีเหมือนสมัยนี้แต่พิธีผมก็คือสมรสพระราชทาน
อืมครับ
ดังนั้นความสำนึกความอะไรพวกนี้มันมันมีอยู่ นะครับมันมีอยู่มัน จะให้ผมไม่ไม่มีมันเป็นไม่ได้เลย นะครับ
ครับ อ่ะ
แน่นอนสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ร่วมรัฐบาลกับ พรรคก้าวไกล สิ่งไหนที่เป็นปัญหาที่ที่พรรค ก้าวไกลจะทำซึ่งคิดว่าไม่ทำนะ ทำในสิ่งที่มันกระทบกระเทือนสถาบันกษัตริย์เนี่ย เราก็คงไม่เห็นด้วยอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา แต่เราไม่ใช่เป็น ขวาจัดตกขอบไม่ใช่แต่เราถือว่า เราเป็นคนไทยเราเคารพในสถาบันมหากษัตริย์แค่นั้นเองครับชัดเจนฮะ ไม่มีบิดพลิ้วไม่มีอะไรนี่คือผมนะ
คำถามสุดท้ายครับคุณภาวนันท์ครับ
ได้ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะก็จริงๆก็คือแค่แค่เบื่อเรื่องนี้เฉยๆค่ะก็เลยไอ้ถามเรื่องนี้ขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่คือบางทีบางครั้งเนี่ย เขาบางคนชอบสร้างวาทกรรมสวยๆอ่ะ แล้วก็เป็นสติ๊กมาให้คน
อืม
ปาผมไม่ติดหรอกผมไม่สนใจ
อืม
อืมครับอืม
ผมว่าปากลับหัวมัน
ได้
อืม
ขอบคุณมากค่ะอ่าเรื่อง
ขอบคุณครับ
อาจอาจจะเรื่องสุดท้ายค่ะ
อ่ะ
อ่าเรื่องเรื่องนี้จะถามเกี่ยวกับเรื่องอ่า generation ในพรรคอะค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของคนรุ่นใหม่ก็ค่อนข้างมาแรง
ครับ
เลยอยากจะสอบถามนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมุม
ใช่ครับ
เทรนในการแบบ org chart ของทางฝั่งพรรคเนี่ยค่ะ มองว่าจะปรับไป เอ่อในแนวทางไหนอะคะจะมีการ recruit คนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานเพิ่มเติม
แน่นอน
ไหม
เดี๋ยวคุณภาวนันท์คุณคุณโทนี่อยู่คุณโทนี่ไม่ได้เป็นอะไรกับพรรคนะฮะ
ผมผมเชื่อว่าวันนี้ลูกน้อง น้องอิงเพิ่งเล่าให้ฟัง
ขออภัยค่ะ
วันนี้น้องอิงเพิ่งเล่าให้ฟังโทรศัพท์คุยกันเขาบอกพ่อ มันเป็น generation change ซึ่งทุกคนต้องยอมรับ นั่นก็คือการเปลี่ยนรุ่น นะ น้องอิงก็จะบอกว่าพ่อก็ล้าสมัยนะพ่อไม่ต้องยุ่งหรอก
อืม
แต่เขาเขาพูดด้วยความรักพ่อแต่ว่าเขาพูดให้รู้ว่ามันถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนวิธีคิด
อืม
ปรับเปลี่ยนคน ปรับเปลี่ยนการทำงานของคนอะไรอย่างเงี้ย เขาเขาเขา
อืมครับ
อันนี้พอมันไม่อยู่ในไอเดียของของคุณอิงแหละ
อืมอืมครับ โอเคโอเคนะครับคุณภาวนันท์นะครับผม
ได้ค่ะค่ะยังไงขอบคุณมากนะคะ
ครับครับคุณหมอมีอะไรแชร์ไหมครับเรื่องการ disrupt ของพรรคจากที่คุณหมอได้ไปร่วมงานเป็นผู้ช่วยหาเสียงมาเนี่ยฮะ
ครับก่อนก่อนไปตรงเรื่อง disrupt นี่ผมอยากจะ เสริมตรงประเด็นไอ้คำว่าสู้ไปกราบไปนะครับ
อืม
คือผมว่า ถ้าหากคิดในเชิงว่าพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนเนี่ยถูกยุบพรรคถึงสองครั้ง แล้วจนวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อไทย แล้วก็ยังมีบทบาทเสมอในการที่ จะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย คือผมกำลังนั่งนึกว่า คนที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่สู้จริงเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่าสู้ไปกลับไป มันมีอยู่สองคำคือคำว่าสู้กับคำว่ากราบไอ้คำว่าสู้เนี่ย ผมว่าเป็นคำที่พูดชัดเจนว่า ถ้าหากพรรคไทยรักไทยถูก ทำรัฐประหารเมื่อปีสี่เก้า แล้วก็ไม่ ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อ เพราะว่าวันนี้ ในแง่ของเรื่องการเมืองไทยก็อาจจะไม่ได้มาเป็นถึงวันนี้ไม่ได้มาถึงยุคที่มีการ สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างที่คนรุ่นใหม่ได้ทำกันมา เราอาจจะยังอยู่การเมืองเก่าแบบเดิมเลยงั้นผมว่า <coughs> ในส่วนของของไทยรักไทยถึงแม้จะถูกยุบ พลังประชาชนจะถูกยุบทุกครั้งที่ที่ล้มเนี่ยก็จะลุกขึ้นมาเสมอแล้วก็ยังจะทำให้ประชาธิปไตยเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปภายใต้เงื่อนไขที่สามารถที่จะ เหมาะสมกับในสถานการณ์แต่ละช่วงนะครับ งั้น
อืม
อาจจะไม่โดนใจของคนที่อาจจะอยากจะเห็นทำอะไรที่แบบไปในทิศทางที่เขาอาจจะต้องการแต่ว่าผมคิดว่า ไทยไทยประชาชนเพื่อไทยเนี่ย ดำเนินการในการที่จะทำให้ประชาธิปไตยเนี่ยค่อยๆยังไงถึงแม้จะเจอรัฐประหารถึงสองครั้งซึ่งมันก็ไม่มีการทำรัฐประหารที่บ่อยกันก่อนหน้านี้ในประวัติศาสตร์การเมืองยุคใหม่นะนั้นผมว่าถ้ามองจากฝั่งคนที่เขายึดอำนาจเนี่ยผมว่าเขาอาจจะยังรู้สึกด้วยซ้ำไปว่าทำไมมันไม่ยอมเลิกสักที ทำไมมันไม่ยอมแพ้สักที
อืม
หมอ
คือ
ครับ มันมีครับอ่ะหมอ
คือ
อืม
พูดก่อน
คือคือมันก็เลยทำให้ว่านี่แหละ คือเอ่อจิตสำนึกในการที่ยังไงยังไงเนี่ยยังอยากให้ประชาธิปไตยเนี่ยของไทยเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ไทยไทยทำกันมาตลอดคือกลืนเลือดแล้วก็เช็ดน้ำตามามาตลอดเวลา
ครับ เดี๋ยวหมอพูดให้ผมแทรกก่อนเดี๋ยวหมอจะร้องไห้นะฮะ
เออ
คือคืออย่างนี้หมอเขาเขามีสุภาษิตนะเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าไอ้เวลาคนมันปีนบันไดขึ้นไปอ่ะไอ้บันไดขั้นแรกอ่ะเดี๋ยวเขาก็ลืมนะฮะพอเขาปีนขึ้นไปไปถึงสุดยอดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาเห็นแบบโอ้ท้องฟ้าสีพองผ่องอำไพนะฮะเห็นโอ้
อืม
horizon horizontal ใหม่เห็นท้องขอบฟ้าใหม่เนี่ยไอ้บันไดขั้นแรกเขาก็ลืมแล้วหมอไม่สำคัญหรอกนะฮะ
อืม
คือถ้าเราจะปราวนาตัวเป็นบันไดขั้นแรกเนี่ยก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับคือเราเราจะเป็น foundation ให้เขาเหยียบบ่าขึ้นไปเนี่ยนะฮะ
เหยียบย่ำไป อาต้องทนเขาเหยียบไป
แล้วพอเขาเหยียบเสร็จเขาก็ลืมครับคุณหมอเขาไม่สนใจหรอกนะฮะก็ถือว่าเป็นการอุทิศตัวเป็น sacrifice ซึ่งก็ก็ทำไปครับเพราะเราก็เป็น foundation นะฮะพอถึงเขาไปอยู่แล้วเขาก็ไม่สนใจแล้วแล้วหมอเขาก็ลืมครับอันนี้ก็เป็นความจริงของชีวิตนะครับ
อัน อันนั้นอันอาจจะเป็นความจริงในในยุคก่อนนะฮะแต่ว่าเพราะว่ายุคนี้ digital footprint ต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ไปอีกนานมากงั้นเราจะเห็นว่าประสบการณ์ตั้งแต่สมัยไทยไทยเนี่ยก็จะมีอย่างน้องคนหนึ่งเนี่ยก็จะแชร์คลิปมาตลอดแชร์ภาพมาตลอดซึ่ง
ครับ
อืม
คือถ้าหากเราเราแบบไม่มีเทคโนโลยีแบบนี้นะก็คงถูกลืมไปละหรือแม้อย่างที่คุณโทนี่มานั่งพูดคุยเนี่ยคือเป็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตอ่ะคือก่อนหน้านี้เรานั่งนึกโอ้อยากจะฟังอาจารย์ป๋วยอึ้งภากรณ์ไม่มีโอกาสได้ฟังหรอกนะวันนี้เราได้เห็นบุคคลในประวัติศาสตร์นี้ได้มีโอกาสนั่งพูดคุยเพราะว่าเทคโนโลยีเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะพิสูจน์ได้ว่า
อืม อืม
วาทกรรมมันอาจจะไม่ได้เป็นเป็นความจริงแล้วอาจจะเป็น fake แล้วเพราะว่ามันมี digital footprint ต่างๆนี้ที่สามารถจะยืนยันได้นะครับอันนี้ก็คือกลับไปสู่เรื่อง disrupt ผมคิดว่า ทิศทางในแง่การ disrupt เนี่ย ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยเองเท่าที่ผมได้ไปไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยผมว่าเขาเขามีการสรุปบทเรียนแล้วเริ่มเห็นปัญหาแล้ว แล้วเชื่อว่าครั้งนี้จะเป็นการ disrupt ครั้งใหญ่จริงๆคือการ rebrand เมื่อตอนปีหกสี่ที่เขาเริ่ม rebrand กันตอนที่จัดประชุมใหญ่ที่ขอนแก่นเพราะว่าอันนั้นเป็นสัญญาณที่ดีแล้วแต่ว่ามันยังไม่ถึงขนาดเป็นการ disrupt ไปถึงระดับ ดี เอ็น เอ อาจจะเป็น disrupt ระดับประเภทกล้ามเนื้องั้นถ้าหากตอนนี้ disrupt จริงๆผมว่าโอกาสในการที่จะเปลี่ยนแปลงน่าจะมีสูงเพราะว่าผมคิดว่าเพื่อไทยมีศักยภาพมากในการที่จะใช้ประสบการณ์ที่มีอยู่ใช้คนทั้งหลายๆรุ่นที่มีประสบการณ์เนี่ยมาแบ่งปันแล้วก็ถ้ายิ่งคนรุ่นอาวุโสเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนคนที่เข้ามารุ่นใหม่มีพลังมีความคิดสร้างสรรค์มากมาย
อืม
โอกาสในการ disrupt เนี่ยจะ มีโอกาสมากแล้วก็จะไปได้ไกลอย่างก้าวกระโดดครับ
ครับผม อ่ะ ขอบคุณคุณหมอนะ